นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปริวารัง
สัปปริวารา
กฐินะจีวรทุสัง
ทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจะ
ปฏิเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินังอัฏฐรตุ
กฐินังอัฏฐรตุ
อัมมหากัง
อัมมหากัง
ทีฆรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กฐินจีวรกับทั้งบริวารนี้
กฐินจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินกับบริวารทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอจงกรานใช้กฐินด้วยผ้าผืนนี้
ขอจง นี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ถือไว้ก่อน
วางวางไว้ วางไว้ตรงบนพานเดี๋ยวพระจะได้กระทำต่อไปญาติโยมนะ ตั้งใจสดับรับฟังนะอย่าคุยกันเสียงดังต่อจากนี้ไปพระจะได้อปโลก นะสมมุตินะสงฆ์เกิดขึ้นนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพ่อวุฒิ แม่อุทัยอุ้มคำ พ่อลิมแก้วคำ พ่อสำลีปรือปรัง คุณสุภาทิพย์ อุ้มคำ คุณอุศนีอุ้มคำ คุณเดชอรุณ คุณปิยวดี จันปุ่ม คุณภูริศ ธนากรจันปุ่ม เด็กหญิงวณิชยาพร จันปุ่ม คุณมวลชัย คุณสุนิสา แก้วคำ พร้อมด้วยลูกหลาน และญาติมิตร ตลอดถึง ญาติโยม ชาวบ้านในเขต บริการวัดสมบูรณ์ พ่อค้าประชาชน ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาทวนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีล สุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีปุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะทำกฐินธารกิจได้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่ พระชำนาญ จันทโชโต เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้น ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัตถสัญญา สาธุการะขึ้น ให้พร้อมกันเทอญ
สาธ
สาธุ
ุ
ครับเดี๋ยวจะให้สัญญาณนะครับให้ทุกท่านได้อนุโมทนาพร้อมกัน จะถวายผ้าองค์กรานก่อนนะครับ ลุกมาต่อครับ ลุกมาจับต่อกับคุณพ่อคุณแม่
ลูกหลานไป
ครับแล้วก็ทุกท่านนะครับ
อนุโมทนา
เตรียมอนุโมทนาพร้อมกันนะครับ นะครับนะครับเตรียมครับ ไม่วางถวายครับ หนึ่งสองสาม
สา
สาธ
ธุุ
ส
สา
สา
า
ธุ
ธุ
สา
สาธ
สา
ธุ
ุ
ุ
ครับ
นะถวายอัฐบริขารทั้งหมดนะที่อยู่ข้าง